สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต CNE ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับ1 8 ปีซ้อน ปุ๋ยสูตรเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมดเป๊ะทุกถุงแรงทุกเม็ด New Honda Scoopy B Iconic สุดทางในแบบคุณ แค่กรึมๆก็ถึงตายสงกรานต์นี้ดื่มไม่ขับจากสสส.เขียนบีบส่งง่ายๆเพียงเท่านี้ลุ้นรางวัลไปต่อยอดสร้างอาชีพแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนวันนี้ถึง31กรกฎาคม2566
6:31 น.กลับมาเข้มข้นในทุกประเด็นข่าวเช้าหัวเขียวของคุณผู้ชมนะครับขอต้อนรับอาจารย์ไพวันแสงสุนทรด้วยครับ
ไหนว่าเลิกกันแล้วไง
อืม
เลิกกันแล้วยังหึงอยู่เลยก็เลยอาฆาตไปฆ่าผัวใหม่ซะเอาไม้
ค่ะ ใช่
ทุบหัวเลยอ่ะ
อันนี้ข่าวใหม่หรือยังไงหรือว่าเป็นข่าวต่อเนื่องเราอ่านทุกวัน
ใช่ พี่เบิร์ตมันมีมาทุกวันไอ้ผัวเก่าผัวใหม่แล้วเลิกแล้วไม่แล้วเนี่ย เหตุการณ์นี้เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะผัวเก่านะด้วยความที่ยังอาฆาตอยู่ไง
ครับ
เลิกกันไปแล้วก็จริงขี่มอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวชนผัวใหม่แล้วเท่านั้นไม่พอนะผัวเก่ามีไม้เอาไม้มาฟาดฟาดฟาดผัวใหม่จนตายอะค่ะ
เฮ้ยตายเลยเหรอ
ตายเลยค่ะ
ทุกวันลุ้นโชคทุกวันแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนวันนี้ถึง31กรกฎาคม2566คาราบาวแดงกับไทยรัฐทีวีแจกทอง1ล้านบาททุกเดือนพร้อมแจกมอเตอร์ไซค์100 คัน100 วันเพียงเขียนบีบและส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนประกาศผลผู้โชคดีคนแรก28เมษายนนี้ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง31กรกฎาคม2566
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
สำหรับตัวจริง ไม่มีเส้นทางไหนที่เป็นไปไม่ได้ บทพิสูจน์ครั้งใหม่ของ Master of All Roads โหดกว่า ท้าทายกว่า พิชิตเส้นทางอันตรายระดับโลก Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่ เพราะย่าใช้แพนทีน สูตรผสานไมโครโฟวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค
ช่วยด้วย และดื่มแลคเตอร์ซอยดื่มอร่อยเต็มเต็มลองใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกันดื่มแลคเตอร์ซอย125หิวอีกและดื่มแลคเตอร์ซอยดื่มอร่อยเต็มเต็มลองใช้ชีวิตให้สนุกเติมความสุขไปด้วยกัน
ดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคเตอร์ซอย
อุ๊ย พี่เจมส์
หน้ามันระวังจะเป็นสิวง่ายนะคะ อ่ะ นี่โฟมล้างหน้าดรมนตรี เนื้อโฟมหนานุ่มฟู ล้างแล้วหน้าไม่เอี๊ยด ช่วยลดความมันป้องกันสิว
มีหน้าล่ะ หน้าพี่เจมส์ใสใส
โฟมล้างหน้าดรมนตรี ช่วยลดความมันป้องกันสิว
เปิดประสบการณ์ใหม่กับการเป็นเจ้าของคูโบต้า ฟรี ค่าบริการและอะไหล่บำรุงรักษา 1 ปี ฟรี บัตรเติมน้ำมัน ฉลอง 45 ปี จัดเต็มความคุ้มค่า จัดมาทุกโปรดีถึง 31 พฤษภาคมนี้
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ ใช้นิดเดียวปากจะสะอาดได้ยังไง แต่พอได้ใช้เทพไทย รู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมาก ฟองก็เยอะ ไม่เคยใช้อะไรครั้งแรก แล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ชอบเทพไทยมาก ใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน ขอสิ่งดีๆแล้ว อย่าลืมเติมสิ่งดีๆ ให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลาย ดีน่าประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
เก็บขุมทรัพย์จากธรรมชาติด้วยเทคโนโลยีเบเกอร์นิวทริฟรีสพร้อมปรุงไม่ต้องละลายน้ำแข็ง คงคุณค่าสารอาหารได้นาน 7 วัน เปลี่ยนมาใช้ตู้เย็นเบเกอร์ใกล้ชิดธรรมชาติเพื่อสุขภาพที่ดี
เคล็ดลับจากโดฟเพื่อผมที่ยาว ดูหนาด้วยโดฟสูตรใหม่ Long and Thick ช่วยบำรุงด้วยโปรตีนมากขึ้น 10 เท่า ใช้โดฟให้ผมที่ยาวดูหนาขึ้นจนถึงปลาย คุ้มเต็ม max ซื้อ1แถม1ที่7-Eleven 20-26 เมษายน 2566
ชาไม่จ้า
อาการชา อย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลตัวยามิโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ เมทิโคบอลจากประเทศญี่ปุ่น มีจำหน่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ในช่วงวันนี้ถึงกลางสัปดาห์หน้าสภาพผิวยังคงแห้งแตกระแหงและแก่ก่อนวัยในหลายพื้นที่ค่ะ
ผิวแห้งไม่ไหว ใช้ Snake Brand Herbaceutic CBD Serum เซรั่มผสมสารสกัดพรีเมียม CBD ช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวนุ่มกระจ่างใสมั่นใจตลอดวัน
ทรัพย์สินที่เคยเป็นของเราอะอาจกลายเป็นของคนอื่น
อย่าเอารถฉันไป
Car for Cash พร้อมใช้ เขาจำนำแค่ทะเบียนรถ แต่ตัวรถจะเป็นของเรา
แล้วถ้าวันหน้าเราต้องใช้เงินอะ
เรามีเงินก้อนที่2ให้ครับผม
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงิน 2 ก้อน เบิกง่ายผ่านไลน์มีจ่ายวันนี้มีใช้วันหน้า
ทุกการแข่งขัน เสียเหงื่อ ดื่มสปอนเซอร์ สดชื่นท้าทายขั้นสุดทุกกิจกรรม สปอนเซอร์ เครื่องดื่มเกลือแร่แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
โค้กลุ้นซ่ากับ K-POP ลุ้นรางวัลใหญ่แพ็กเกจ K-POP ทัวร์และรางวัลอื่นรวมกว่า 35 ล้านบาท เพียงซื้อโค้กแฟนต้าสไปรท์ฝาเหลืองหรือโค้กกระป๋อง สแกน QR Code กรอกรหัสใต้ฝาหรือใต้ห่วง ลุ้นเลย วันนี้ถึง 15 มิถุนายนนี้ เบอร์ดี้ 30 ปี แจกแหลกทั่วไทยกว่า 10 ล้านบาทลุ้นโชคสุดว้าว รถกระบะ มอเตอร์ไซค์ ทอง และแต้มสุดคุ้ม add ไลน์แล้วกรอกรหัสใต้ห่วง เริ่ม 17 เมษายน หมดเขตลุ้นและแลก 17 ตุลาคมศกนี้
จัดเลย
บางครั้งอาจไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ เราก็ยิ้มสู้ต่อ วันหนึ่งก็ทำได้เอง
โรคร้ายมารุมกลางดึกทำยังไงดี โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยงั้นไปที่นี่สิ ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาเปิดกลางคืนเหมือนกลางวันเลยไม่ว่าจะมาตอนไหนสุขภาพของคุณมั่นใจได้ไม่ต้องรอถึงเช้าโรงพยาบาลเจ้าพระยา
รอมันนาน UV แรงเบอร์ไหนก็มาเหอะ แดดสู้มา ผิวเด้งสู้กลับด้วย Biore UV Aqua Rich ที่มี Micro Defense อนุภาคเล็ก save ผิวมิดชิด ป้องกันแดดทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน กันแดดช่วยบำรุงสูตรน้ำผิวดู bright ทุกซอง ลองเลย
แค่เปิดเล ก็ joy กับความกรอบ
และรสชาติความอร่อยที่เกินต้าน moment ไหนก็ joy ได้ แค่เปิดเลก็อร่อย จอยไม่หยุดเลย เฮ้ย นั่น KFC
KFC Bucket พอใจ 199 บาท เริ่ม 5 มกราคมนี้
สนับสนุนโดยบัตร Be First Digital AIS Point จากธนาคารกรุงเทพ The All New Honda HR-V Life Always Progress ครีมกันแดดมิสทีนฟิลน้ำนม SPF 50 บวก บางเบาสบายผิว
ยังไม่ได้เปลี่ยนช่องใช่ไหมคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห
เปลี่ยนไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
กับคดีของแอมคนนี้
ฮะ
ข้างหลังแล้วเนี่ยที่ไม่รู้นะจนถึงตอนนี้